ล่างตัวของปูบนอย่างเดียวครับผมนี่
อันนี้บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว สิบสิบแปดงวดไม่เคยพลาดนะครับเนาะบนอย่างเดียวครับผม นี่ครับเลขติดบนนะครับเด้อ นี่ครับเลขติดบนบนอย่างเดียว นั่นมาปู
แม่น
ได้สามสวัสดีครับผมกับตอนนี้นะครับเนาะ ผมก็อยู่ที่วัดปูแกตสองครับผมจะมาตามตัวเลขแห่งแฟนคลับทางช่องนะครับเนาะ ถ้าชอบครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเพราะว่าเลขปูเกตสองครับผมเขามาหลายงวดแล้วครับผม เจ็ดหากับเขาเนาะครับเนาะเก้าศูนย์กับเขาครับผม แปดสามกับเขาครับ ก็นี่ครับผมก่อนไปหาปูเกตสองครับผม มีหลายสีครับผมเนาะมีหลายสีครับผม เหรียญหลวงปู่ทวดครับผมด้านหลังเป็นไอ้ไข่นะครับเนาะ นี่ครับผมด้านหลังเป็นไอ้ไข่ ทุกเหรียญผ่านการปลุกเสกมาหมดแล้วครับ นี่ครับ ก็มีพระศิวลีด้วยนะครับผมนี่นี่ครับผม ถ้าสนใจนะครับเนาะทักไลน์มาได้ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สองครับผมเดี๋ยวขึ้นเบอร์หน้าจอนะครับ ทุกคนที่บูชาไปนะครับเนาะผมจะนำรายชื่อครับผม นำรายชื่อครับผมมาให้ปู่สี่ศูนย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงให้นะครับผม ย้ำครับผมเนาะย้ำว่า ทุกคนที่สั่ง เหรียญไปครับผม ผมจะนำไล่ซื้อนะครับเนาะวันเดือนปีเกิดครับผมมาให้ปูสี่ศูนย์นะครับผม ทำการเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับผม นี่ครับ จะตามไปหาปูเกตสองนะครับเนาะ ว่างวดนี้ ปูจะได้ตัวไหนครับผม นะครับผมมาหาปูเกตสองครับผม
สูตรบนสูตรบน
ครับผม
เด่นบนเลขสามตัว นี่ติดตา ช่วงนี้มันเขารักกันเด้มันมันหลักหลักลอยเด้เขาจะหลักหน่วย
ครับผมปู
นี่นี่สาวนี่มานี่ช่วงนี้มานี่ แปดเก้าศูนย์
ครับ
ออกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดแปดออกแปดเจ็ด
ครับผมปู
หนึ่งสองสามออกเจ็ดสอง
ครับ
หกเจ็ดแปดออกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ศูนย์หนึ่งสองออกเจ็ดสองสี่ห้าหกออกหกหนึ่งเจ็ดแปดเก้าออกหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสองออกสองห้า
ศูนย์ ออกเจ็ดสอง ครับ อ๋อ
นี่สาวนี่มันมาอย่างนี่หนึ่งสองสามออกหกหนึ่ง
ครับผมปู
เก้าศูนย์หนึ่งออกห้าศูนย์ หกเจ็ดแปด ออกเจ็ดห้า
ครับผม
ห้าหกเจ็ดออกสามห้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองมันออกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
วันนี้สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
งาน อย่างละบนบนอย่างเดียว
สามสี่ สามสี่ห้าออกเก้าห้านะปู
สุดบนนี่
<laughs>
นี่ออกเสียกำหนดแล้วเออ
เพราะว่าอันนี้สูตรของปูนมานี่อ๋อ
แมน
อ่าบวกสาม
อืมอืม
อ๋อสูตรสูตรตัวนี้
เงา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 อยู่ที่ส่วนนี้ก็เงาอยู่
ของปูสามสี่หารบ่
แมน
ของลุงสีได้สี่ห้าหก
แมนก็ชนชนสี่ชนหาเนาะ
ส้นส้นสี่ส้นห้า
เออชนสี่ชนหา
ครับผม
แล้วก็สูตรเฮาอันหลักหน่วยเฮาเนี่ยก็สี่กับหา
ครับผม
แมนนั่น
สี่กับหานั่นส้นสี่กับหาตั้งหลายสูตร
แมน แมนมันมันหลายสูตรมันก็เลย
ส้นสี่กับหากับซัดเลยปูจัดเต้งวันนี้เก้าสี่เก้าหา
เออเก้าสี่เก้าห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเออหกสี่หกห้า
เออ
ได้ทั้งนี้นะ
เออเออ ครับผม
เออ เจ็ดสี่เจ็ดห้านี่ประกอบแล้วนี่เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าที่ไว้เออเอาเอา
นั่นปะปูแต่ผมซื้ออั่นแต่ผมซื้อ แต่ผมซื้อเก้าสี่เก้าหาดิ
เอา เล่นได้เล่นได้เก้าสามเก้าสี่เก้าห้านี่เล่นได้แล้วก็ถ้าเจ็ดมานี่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม
ว่าอันสามนี่ปูนี่เพราะว่าผมเบิ่ง
แล้วก็หก อืม
หลายสูตรไหมเพราะว่าสามกับเก้ามันมันมันมากันไหมจะมาตัวหนึ่ง
มันบ่มากอะเอาก็ใส่เจ็ดสามมันเด้
ได้ได้ได้ปูครับผม
เจ็ดสามหกสามนะ
ได้ครับผม
เออฮะละพี่เจ็ดสามเจ็ดสามหกสาม
ครับผม
อืม
เจ็ดสามหกสามได้ได้
เพราะว่าเรียก เรียกเรียกเขาเรียนหาได้เลย
ครับ
เออเออหากับหกเนาะ
ปูเด่นหาหกบน
เออแมนหากับหกสองสองสองตัวนี่
แต่ว่า ตอนมันก็ไอ้ซีกับหารบ่
อืม
ซี
บางหากับซ้อนแล้วนะซ้อนซ้อนตัวนั้น
หาส้นครับผมซีกับหาของลุงซีกับซีหาหก
ซ้อน อืม
สูตรหนึ่งกับซีกับหานะปูเนาะอีกสูตรหนึ่งนะ
แล้วก็สูตรอัน
สามสี่สูตรแล้วซีกับหา
มีสูตรลักลักสิบกับหกกับเจ็ดเนี่ยเออ
ครับ
กับ หกกับเจ็ด
อันนี้มันเป็นปูนี่มันเป็นหลักหลักสีบักหน่วยบ่ปูบน
มันไปได้เบิดอันนี้สูตรนี้
ล่างได้บ่ซุ่มนี่ตัวนี้
เฮาเฮาจับแต่บนนะ
บนอย่างเดียวเลย
เน้นบนนะอันนี้หนึ่งเห็นบ้ามากินหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
หาเออหาหาลักหน่วยเออบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวมาปูนี่ บ้านจังหวัดละปูนี่ หนึ่งถึงสิบแปดงวด
สิบ สิบสิบแปดงวด
สิบแปดงวดบนอย่างเดียวครับผมงวดนี้งวดนี้ได้สามสี่ห้าครับ นี่ครับ นี่ครับหนึ่งนะครับลองไทยลงมานี่ บนอย่างเดียวนะปู สามตัวมาตัวหนึ่งว่ะปู
มาตัวหนึ่งหรือสองตัวนะ
อืม
ถ้าเออมันไปล่างก็ได้แต่ว่าส่วนมากเน้นบนบนมันสิมาครับ
อันนี้ได้ปูออก
เออ
มันก็ออกเลย
แม่นหั่นละ
บนมันบนหล่นตัวเนาะ
แม่นแม่นเฮาเฮาเน้นบนนะสูตรบน
เน้นบนครับผมปู
สูตรบน
อ๋อ
บน ล่างกับทางมันตอนเฮาเน้นบนมันเขาบนตลอดเลย
ให้จึงได้ปูบนนี้เอาบอกแฟนคลับให้จึงได้ตัวนี้
ฮะ เอาลัก
มามาใส่หากับแปดมาใส่เอาที่คิดจ่อๆนี่นะเอานี่
เดี๋ยว จ่อเดี๋ยวนะเสียนี่
ครับผมปู
มันต้องเบิ่งอันนี้จ้ะ
ครับผม
งวดนี้แปดกับห้าบ่แปดกับห้าเอาลักแสนบวก
ครับผม
ลักพัน
ลัก
แสนบวกพัน
เดี๋ยวเบิ่งดูล่ะครับผม
อันนี้
ลักแสน
นี่งวดไหน
อันนี้เอางวดจ่อๆกันได้ปูนี่เอางวดสิบแปดงวดงวดล่าสุดนี่
ศูนย์ศูนย์อันนี้ นี่ศูนย์บวกศูนย์เนี่ยแสนบวกพันเนี่ยศูนย์บวกศูนย์
แต่ แสนบวกพัน
แมนแสนบวกพัน
ก็ได้อ๋อศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์
อันนี้หนึ่งหนึ่งบวกสี่เห็นวะนี่หนึ่งบวกสี่เออเขาก็ไล่ขึ้นไปไล่สามตัว
หนึ่งบวกสี่อ๋อได้ห้า หนึ่งบวกสี่ได้ห้ากันไล่คุณไปหาหกเจ็ด
แมน แมน
อ๋อง่ายๆนะปูเนาะ
เออง่ายๆเอาแสนบวก
ง่ายๆครับผมนี่ อธิบายฟังครับผมนี่
แสนบวกพัน
นี่ครับผมเอาหลักแสนนะครับเนาะนี่ครับ
อืมบวกบวกหลักพัน
หลักแสนบวกหลักพันคือว่าศูนย์กับศูนย์นะปูเนาะ
อืม เออสามตัว
ได้ศูนย์หนึ่งสองนะปูนับไปอีก
เออแมนนับนับ
อ๋อ ง่ายๆครับผมอันนี้เก้า
บวกศูนย์
บวกศูนย์ ก็ได้เก้า เก้าก็ได้เก้าศูนย์หนึ่ง
เออเก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็ออกห้าศูนย์น่ะนะ
อ๋อ
นั่นห้าศูนย์น่ะ
พวกเอาลักกันบวกบวกบวกเราพัน
แมน
นี่นะครับผมง่ายๆครับผม
นี่เด้มาเอาจะดีก็ได้ห้าห้าบวกหกอืม
ครับผมหาบวกหกในหนึ่ง
นี่ ห้าบวกหกหนึ่งสองสามนี่ออกหกหนึ่ง
แมนแมนครับผมแมนแมน
เออออกหกหนึ่งนี่แล้วก็ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า
เก้าเก้า
เก้าศูนย์หนึ่งนี่เก้าศูนย์หนึ่งออกห้าศูนย์
ห้าศูนย์แมน
อันนี้ศูนย์บวกหกได้ได้หก
ศูนย์บวกหก หก
หกเจ็ดแปดมาเจ็ด
เจ็ดห้า
เออเจ็ดห้า
อ๋อ
แล้วก็หนึ่งบวกบวกสี่ได้ห้าห้าหกเจ็ด
ครับผม
ห้าหกเจ็ดมาสามห้า
อ๋อ
เขาห้าอ่าอันนี้ก็ศูนย์บวกศูนย์
ครับผม ครับ
ศูนย์หนึ่งสองอืม
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองก็บวกได้ได้หนึ่งมาหนึ่งมาเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แล้วงวดนี้ก็
อ๋อ
ห้าบวกแปด
หาได้สาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เออมาเจ็ดสามหรือเจ็ดห้าเนี่ย
<laughs> ผมมันมักเก้าหากับเก้าซีนะปุ่นเนาะ
เออก็แล้วแต่
นี่นะครับผมนี่
ไปลองมึง
นี่นะครับเนาะงวดนี้ก็มี ห้า บวกแปดครับผมได้สามครับผมเนาะ
ว่า
ห้าบวกแปดได้สาม
ไม่ยังได้
นี่ครับผมก็เลยได้สามสี่ห้าครับผมออก เก้าห้าเลยงวดนี้เพราะว่ามันตรงกันเนาะครับผมเนาะ
โล
นี่ครับผมงวดนี้ได้สามสี่ห้าครับผมเนาะ ก็ เปิดสูตรลับของปูครับผมเพราะว่าคนก็จะขอมันหลายนะครับเนาะว่าประหัดขอสูตรปูเนี่ยหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับเนาะ สูตรเก่าปูก็ได้สี่หาครับผมที่ผมลงคลิปไปครับผมรถรถก่อนนะครับผมมาหาปูได้สี่หาครับผม สูตรนี้ก็ได้สามสี่หานะครับผมเนาะ
อันนี้คือบนอย่างเดียวอันนี้คือบน
ของ บนอย่างเดียวครับผมนี่ตัวนี้เนาะ
อันนี้คือบนอันนั้นไปได้บนทั้งล่าง
บนอย่างเดียวกันนี่ครับผมนี่ ของลุงสีบนล่างนะปูเนาะ
แมน
สามของลุงสีได้สี่ห้าหก
แมน เออไปบนล่างสุดนั้น
บนล่างต่อของปูบนอย่างเดียวครับผมนี่
อันนี้บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว สิบสิบแปดงวดไม่เคยพลาดนะครับเนาะบนอย่างเดียวครับผม นี่ครับเลขติดบนนะครับเด้อ นี่ครับเลขติดบนบนอย่างเดียว นั่นมาปู
แมน
ได้สามสี่ห้า
แมนสามสี่ห้า
สามสี่ห้าตัด
แถวนี้มันมาเนี่ยมาแถวนี้นี่หนึ่งออกหกหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์ออกห้าศูนย์
ครับผมปู
เจ็ด ออกเจ็ดห้า
ครับผม
ห้าออกสามห้า
ครับ
หนึ่งออกเจ็ดหนึ่ง อันนี้สามสี่ห้านี่เรียกเรา
สามสี่ห้าห้าออกเก้าห้า
<laughs>
นี่นะครับเนาะ
มันเรียกว่าหลายตัวถ้าได้ตัวเออ
เมียน เด่นมาก
เดียนเดียนมามาจับใส่สามตัวนี่
เอาเก้าเอาเส้นนี้ผมวันเนี่ยเอาเก้าใส่นี่
แม่น เออเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเออเอากลับเอา
ตัดตัดตัดเก้าสามออกเพราะว่าผมผมสูตรหนึ่งมันได้
อืม
สามกับเก้ามันมันมันกันนี่ปูสามกับเก้ามันมันกันครับผม
มันจะบ่คือสามหานวะงวด <laughs> งวดนั้นก็
<laughs> แมน
เอองวดสามหาว่าบ่มานำกันนี่แล้วมันก็เลยเออมานํกัน
มันกันมากกันดีเลยเนาะปูเนาะ แมนครับผมก็สามหามั่มกันเสยเลยมาถือเรียกเจนข้อเจ้าจ่อย
ก็ย้อนว่าบ่มานำกันนี่
แมนสกาถือตลากับใจแดงนะครับผม นี่ครับผมวันนี้ได้สามสี่หานะครับเนาะเอาเก้าไปใส่ครับผมเป็นเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าตัดเก้าสามออกเหลือตัวเดียวเหลือเก้าสี่เก้าหานะครับเนาะ
ก็นั่นก็เจ็ดกับหกนี่ใช่รถเนี่ย
เห็นบ่ปู
เริ่มนี้เป็นหลักหน่วยแล้วเออเจ็ด
คือว่าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เออแล้วก็หกสามหกสี่หกห้าเท่านั้น
อ๋อ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับนะปูเนาะ
แม่น เออ
นี่ครับผม งวดนี้สามสี่หาเด้อครับเด้อสิบแปดงวดครับผมไม่เคยพลาดนะครับเนาะ เลขติดบนครับผม นี่ครับ แล้วปูฟันธงตัวใดบ่นี่ของปูบ่นี่บนของปูบ่นี่เอา
ใช่ละบ
เบิ่งบน
บนนี่เด้กับบนก็
สามสี่ห้าครับผมสามสี่ห้า
สามสี่หารวะสามสี่หารเนี่ย วันประกอบไปเด้ล่ะใช่ละหนาได้ละ สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าเอาไป นี่เด้สามสี่หารวะ
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าที่ปู
แม่น แม่นเด้
อ๋อ
มันก็ออกมาจากสวนนั่นแหละ
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับเนาะ
แล้วก็เอาความฝันไปพร้อมนี่นี่
ให้มาเก่ากับให้มาเก่ากับเก่าใส่เนาะปูเนาะเก่าสามเก่าสี่เก่าห้าครับผม
แม่น แม่นแล้วก็มักหกอ่ะหกสามหกสี่หกห้า
หกสี่หกห้า
คืออ่านเป็นตัวได้เออ
ครับผมปู
แต่หก บักหกมันอืดอืม
ครับแมนอืดหกอืดก็มู
อืดก็เลยเอาเจ็ด
แมน
ธรรมดามันมาตัวนี้ก็ได้นี่
ครับผม
เจ็ดหกสามก็ได้อืม
ครับ
คือจังไหนมันซับที่นี่แล้วเลขอยู่นี่เออคิดว่าประกอบได้สามตัวแล้วอยู่นี่
อืม ครับผม สามหกเจ็ดเจ็ดหกสาม
เออ แม่น
อืม
เป็นสามดาว
สามหกเจ็ด
บ่เกินนี่เลขไงบ่เกินนี่เออบ่เกินนี่เออ
หกเจ็ดสามนี่นะครับเนาะเลขบนปูครับผมนี่
ว่านี่
แต่ว่าเลขฟันปูหกเจ็ดครับผม
ถ้าบ่มีอันเอียงกระดานห้าหกเจ็ดน่ะบนนั่น
เลขฟันบนล่าง
บ่ได้กิน
แม่นมาปู
แม่นบนน่ะบ่ได้กินอืม
ถ้ามีหามีหกมีเจ็ดบน
แม่นเออแม่นบ่เจ็ดห้าหกเจ็ดบ่ได้กินบนบ่ได้บ่มีนี่ช่วยบ่ได้เออ
บนได้กิน เอาอันนี้คือได้อันนี้คือได้สามสี่หาปูบ่นี่
ใช่
ตัวนี้นี่นะเนี่ย
สามสามที่ห้ามันก็ติดเด้เขาก็มาประกอบใส่นี่เด้อ
ปูคือว่าหาหกเจ็ดบ่นี่เอาบ่นี่
ห้าหกเจ็ดเลขขยันเด้เขาก็มาใส่สามที่ห้านี่เห็นบ่นี่มันมีบ่ได้เลยนี่
อ๋อ
คือเอาซุมนี้มันเป็นติดแล้ววะนี่คือห้าหกเจ็ดนี่มันขาดบ่ได้คือห้าหกเจ็ด
ครับผมปู
ถ้ามีซุมนี้ก็ต้องมีห้าหกเจ็ดพร้อม
อ๋อครับผมครับ
เข้าหมายน่ะ เออมันก็มีแล้วนี่นี่
มันมันมันกันนี่บน
หกเออหกเห็นป่ะนี่หกกับเจ็ดนี่ขาดบ่ได้หกกับเจ็ดกับห้า
ครับผม ครับผมปู
อืม
อืมครับผมนี่ครับผม
เออ คือห้าหกเจ็ดนี่บ่ได้ว่ามีบนนั่นบ่ได้กิน
แม่นบ่ปู
เออช่วยไม่ได้
คันบ่มีคันบ่มีหามีหกมีเจ็ดบนบ่ได้กิน
แมน แมน
แม่นบ่ปูมั่นใจแท้
นี่เบิ่งแม่นี่เบิ่งแม่นี่เบิ่งแม่เด้อเบิ่งแม่เด้อนี่
<laughs> แม่นบ่
เออเห็นเห็นอยู่ดินี่อันนี้เรียกกันแนวทางเนาะเออเอาตามตามแนวทางมันเห็นเห็นนะ
แม่นแม่นครับผมปู ครับอ๋อ
เออ
เจ็ดออกเจ็ดศูนย์
เจ็ด เออแปดเออเจ็ดนี่
ออกแปดเจ็ด
เออเจ็ด
ออกเจ็ดสอง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองห้าหกหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าสามห้า
อืม สองห้า มาหันเด้
เจ็ดหนึ่ง
นั่นคือหาของเจ็ดนี่ รถจากเทียไป
บอปู แต่ว่าหกมันหน่อยนะปูเนาะ
<laughs> แม่น
หกมากแค่สองหวดนี่หกหนึ่งกับหกหนึ่งเนี่ย
อืมแต่ว่าเจ็ดกับหามาหลายเด้เจ็ดกับหานี่เออ
แมนเจ็ดกับหามาหลายครับผมเจ็ดกับหา เจ็ดกับหามากกับตัวงวดครับผมเจ็ดกับหาขยันมาก
นั่นแหละ ทั้งเที่ยวครับแม่นเขาก็เอา
คือว่ายังไงนี่ปูเนาะ
เสาๆเอาอืม
ขับบ่มีหาหกเจ็ดนี่บ่ได้เงินบน
เออ บ่ได้เงินแม่นบ่ได้เงิน
แมนบ่ได้เงินแมนครับผมปู <laughs> นี่นะครับเนาะ
เออ
ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ
โอ้ไฟมาแล้ว